โดยพิธีในภาคค่ำเริ่มต้นด้วย พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติธรรมและร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรปรมาศรีจินดา กัลยาณมิตรคาร์ลอส คลาร์ก และกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐเป็นประธานนำกล่าว พร้อมกันนี้ท่านประธานก็ได้ถวายกองบุญแด่พระประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ฉลอง 5 ปีวัดภาวนาซานดิเอโก ซึ่งประธานทั้ง 10 คณะค่ะ ได้กล่าวถวายพร้อมกัน จากนั้นได้ทอดผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้โอวาทว่า ให้ทุกท่านปลื้มใจเมื่อระลึกถึงบุญที่ได้ทำตลอดต่อเนื่องทั้งปีที่ผ่านมา บุญที่เราได้สั่งสมด้วยการมาทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีมโนปณิธานมุ่งสู่ที่สุดแห่งธรรม เป็นมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์และเข้าสู่พระนิพพาน บุญที่เราสนับสนุนพระภิกษุให้ท่านได้ทำงานที่แท้จริง เป็นบุญใหญ่ที่จะส่งผลให้ทุกท่านพบความสุขความสำเร็จในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ จากนั้นก็เป็นพิธีสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2565 โดยเริ่มต้นด้วยท่านประธานสงฆ์จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 1 จบ สวดอิติปิโส 22 จบ แล้วจบด้วยบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอีก 1 จบค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันอธิษฐานจิตให้เป็นแผนผังของชีวิตในปีใหม่ และได้รับฟังทบทวนโอวาทปีใหม่ของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นของขวัญอันล้ำค่า นอกจากนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ยังได้มอบของที่ระลึกแก่เจ้าภาพภัตตาหารประจำปี และจับฉลากของขวัญแก่ทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยค่ะ